สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีในวันหยุดวันสำคัญอีกวันของปวงชนชาวไทยทั้งประเทศ อย่างวันฉัตรมงคล วันที่รำลึกถึงพระราชพิธีบรมราชาภิเษกของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคม พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า และทรงมีพระปฐมบรมราชโองการ เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม ซึ่งตลอด หกสิบห้า ปีที่ผ่านมา พระองค์ท่านก็ทรงทุ่มเทพระวรกาย เพื่อประโยชน์สุขความกินดีอยู่ดีของประชาชนคนไทยทั้งประเทศจริงๆ อันเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นค่ะ
You can see.
และในวันสำคัญในโอกาสมหามงคลนี้นะคะ รายการของเราก็ขอเริ่มต้นข่าวแรกด้วยบทเพลงเทิดพระเกียรติที่ประพันธ์ขึ้นเพื่อโอกาสมหามงคล หกสิบห้า ปี แห่งพระราชพิธีบรมราชาภิเษกนี้อย่างเอกมหากษัตตาค่ะ
บทเพลงไพเราะความหมายดีๆถ่ายทอดความรู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นสุขร่มเย็นปลอดภัยใต้ร่มพระบรมโพธิสมภารของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมน้อมถวายพระพรชัยมงคลขอพรปวงเทพยดาให้ปกปักอำนวยพรให้พ่อหลวงนี้ก็เป็นบทเพลงเทิดพระเกียรติที่ศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นายประภัสสรเสวิกุลประพันธ์ขึ้นเพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสมหามงคล หกสิบห้า ปีแห่งพระราชพิธีบรมราชาภิเษกวันที่ ห้า พฤษภาคมวันนี้ชื่อเอกมหากษัตรามีคู่ชีวิตชุติมาเสวิกุลประพันธ์ทำนองและเรียบเรียงโดยวงซิกโอนายจากจังหวัดเชียงรายซึ่งบทเพลงเทิดพระเกียรติเอกมหากษัตราได้จัดทำเป็นมิวสิกวิดีโอประกอบภาพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมอักษรคำร้องไปเผยแพร่ให้ชมให้ดาวน์โหลดกันได้ฟรีเพื่อร่วมกันขับร้องถวายพระพรชัยแด่พ่อหลวงของเราค่ะ
ยังอยู่กับเรื่องของเสียงเพลงกันนะคะ แต่เปลี่ยนจากบทเพลงเทิดพระเกียรติไปที่เรื่องของคอนเสิร์ตใหญ่ที่สุดแห่งเหล่านักล่าฝันฉลองหนึ่งทศวรรษ รายการแข่งขันร้องเพลงเรียลิตี้ชื่อดังอย่าง เอ เอฟ Reunion Concert We Fun มันเฟิร์มค่ะ
รวมตัวเฉพาะกิจโชว์เพลงเป็นการพิเศษเลยนะคะสำหรับเหล่าแชมป์นักล่าฝันทั้ง สิบเอ็ด คนจาก สิบเอ็ด ซีซั่นของรายการแข่งขันร้องเพลงเรียลิตี้ชื่อดัง Academy Fantasia นำโดยพี่ใหญ่วิทย์ เอ เอฟ หนึ่ง ในงานแถลงข่าวคอนเสิร์ตใหญ่ฉลองหนึ่งทศวรรษหรือ สิบ ปีของรายการ อย่าง เอ เอฟ Reunion Concert We Fun Man Firm ซึ่งนอกจากแชมป์ทั้ง สิบเอ็ด คนแล้ว ก็จะขนเหล่านักล่าฝันจากทุกซีซั่นมากันอย่างพร้อมหน้า ไม่ว่าจะเป็นนักร้องเสียงคุณภาพ อ๊อฟปองศักดิ์ หนุ่มขี้เล่นบอยวิษณุ นักร้องนักแต่งเพลงมากความสามารถ ว่านธนกิจ หนุ่มหน้าใสเต๋าเศรษฐพงศ์ หนุ่มต้นวันธงชัย หรือเหล่าสาวๆทั้งกรีน พัชชา พระแพง เปรี้ยว และอีกมากมาย รวมกว่าร้อยชีวิตเลยล่ะค่ะเรียกว่างานนี้สาวกเหล่านักล่าฝันไม่น่าพลาดเลยล่ะค่ะ วันที่ หก มิถุนายนเดือนหน้าที่ Impact Arena เมืองทองธานีค่ะ
จากเรื่องของเสียงเพลงนะคะก็เปลี่ยนไปที่เรื่องของรางวัลดีๆรางวัลใหญ่ในแวดวงวรรณกรรมของไทยกันบ้างนะคะอย่างรางวัลนักเขียนอมตะประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ
เป็นอีกหนึ่งรางวัลใหญ่ของแวดวงวรรณกรรมไทยเลยนะคะสำหรับรางวัลนักเขียนอมตะของมูลนิธิอมตะ ซึ่งมีรางวัลถึง หนึ่ง ล้านบาท โดยแต่ละปีจะมอบให้กับนักเขียนคุณภาพ ผู้อุทิศตนสร้างสรรค์ผลงานอันทรงคุณค่าต่อสังคมและแวดวงวรรณกรรม โดยปีนี้ได้มอบให้กับนักเขียนชั้นครูรุ่นใหญ่ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นนักเขียนที่เขียนชีวิตด้วยชีวิต เจ้าของงานเขียนมากมาย โดยเฉพาะหนังสือที่มีคุณค่า มีประโยชน์ ให้ความรู้แง่คิดดีๆมากมาย อย่างหนังสือรวมเรื่องสั้นชุด เหมืองแร่ ชื่อตะลุยเหมืองแร่ ที่ตีพิมพ์ครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยแปด และได้มีการนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์ มหาลัยเหมืองแร่ ที่ได้รับรางวัลมากมายในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ค่ะ
มาถึงสาระหลากหลายในช่วงสรรหามาฝากทุกวันอังคารแบบนี้นะคะซึ่งในสัปดาห์นี้ค่ะสาวสรรหาของเรานะคะก็ยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจต่อเนื่องจากเรื่องของการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์และพิธียกเสาหลักเมืองที่นำมาฝากกันเมื่อสัปดาห์ก่อนนู้นด้วยค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ สัปดาห์นี้ก็กลับมาที่ศาลหลักเมืองกรุงเทพมหานครอีกครั้ง กับเรื่องราวที่น่าสนใจอย่างวิธีสักการะหลักเมือง และวิธีการสักการะที่ศาลหลักเมืองอย่างถูกต้องครบถ้วนค่ะ สำหรับการมาสักการะกราบไหว้ขอพรที่ศาลหลักเมืองกรุงเทพมหานครนี้ ก็เชื่อว่าจะทำให้ชีวิตมีหลักชัยตัดเคราะห์ต่อชะตา เสริมสิริมงคลวาสนาบารมี การงานเจริญรุ่งเรืองมั่นคงเป็นหลักเป็นฐาน และขอพรให้สมปรารถนาค่ะ โดยมีจุดสักการะทั้งหมด ห้า จุดไล่เรียงตามลำดับไปเลยค่ะ เริ่มจุดแรกที่หอพระพุทธรูป ประดิษฐานพระพุทธรูปและพระบรมสารีริกธาตุพระอรหันตธาตุให้กราบไหว้ขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยดอกบัวไม่อนุญาตให้จุดธูปเทียน นอกจากนั้นยังมีพระพุทธรูปเสี่ยงทายและพระพุทธรูปประจำวันเกิดให้ใส่บาตรเหรียญด้วยค่ะ จุดที่สองเป็นองค์พระหลักเมืองจำลอง ซึ่งเป็นจุดเดียวที่สามารถจุดธูปเทียนได้ เพราะมีคาถาบูชาสักการะองค์พระหลักเมืองด้วย โดยใช้เทียนหนึ่งเล่มธูปสามดอก และนิยมนำผ้าสามสีผูกองค์พระหลักเมืองจำลองนี้ ซึ่งมีทั้งหมดสี่หลักผูกหลักใดก็ได้ค่ะ จากองค์พระหลักเมืองจำลองก็ขึ้นไปสักการะองค์พระหลักเมืององค์จริงในศาลหลักเมืองยอดปรางซึ่งจะมีสองหลักคือเสาหลักเมืองเก่าเมื่อครั้งสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์สมัยรัชกาลที่หนึ่งเมื่อสองร้อยสามสิบสามปีก่อนและเสาหลักเมืองใหม่ที่สร้างในสมัยรัชกาลที่สี่ทดแทนหลักเดิมที่ทรุดโทรมและเป็นการเสริมดวงเมืองให้เป็นมงคลยิ่งขึ้นด้วยด้วยสักการะด้วยพวงมาลัยค่ะ จุดที่สี่หอเทพารักษ์ที่อยู่ทางด้านซ้ายมือของศาลหลักเมืองเป็นที่ประดิษฐานเทพารักษ์คู่บ้านคู่เมืองห้าองค์ได้แก่พระเสื้อเมือง พระทรงเมือง พระการชัยศรี เจ้าพ่อเจตคุป และเจ้าพ่อหอกลอง โดยจะสักการะด้วยพวงมาลัยองค์ละหนึ่งพวงแยกกันรวมทั้งหมดห้าพวงค่ะและจุดสุดท้ายจุดที่ห้าคือการเติมน้ำมันพระประจำวันเกิดและสะเดาะเคราะห์ที่อยู่ด้านข้างหอเทพารักษ์โดยเทน้ำมันที่พระประจำวันเกิดครึ่งหนึ่งส่วนที่เหลืออีกครึ่งให้เทที่ตะเกียงสะเดาะเคราะห์เพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาค่ะ ทราบอย่างนี้แล้วครั้งหน้ามีโอกาสมาสักการะที่ศาลหลักเมืองก็อย่าลืมทำให้ถูกต้องครบถ้วนนะคะเพื่อความเป็นสิริมงคลสูงสุดค่ะย้ำอีกทีนะคะว่าที่ศาลหลักเมืองแห่งนี้เปิดตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเลยล่ะค่ะ
ซึ่งสาวสรรหาของเรานะคะก็ฝากบอกเพิ่มเติมกันมาด้วยนะคะว่าในวันเสาร์อาทิตย์และในวันหยุดนักขัตฤกษ์ที่ศาลหลักเมืองกรุงเทพมหานครค่ะจะมีบริการรำแก้บนด้วยนะคะแต่ว่าในวันธรรมดาจะไม่มีค่ะส่วนตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่าค่ะว่าวันพรุ่งนี้ค่ะจะมีการจัดงานจัดกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจให้เลือกไปเที่ยวไปพักผ่อนกันบ้างนะคะในช่วงพรุ่งนี้ไปไหนค่ะ
เริ่มด้วยคอนเสิร์ต Backstreet Boys In a World Like This Tour ที่ Impact Arena เมืองทองธานี ต่อด้วยงานซีซ่าที่ห้างสรรพสินค้าแฟชั่นไอแลนด์
มาถึงตอนนี้นะคะเวลาของเราก็หมดลงอีกแล้วคงต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วค่ะ ส่วนคุณผู้ชมนะคะที่ยังเดินทางไม่ถึงจุดหมายก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพปลอดภัยและราบรื่นทุกคนนะคะและกลับมาพบกับสาระบันเทิงเชิงสร้างสรรค์ของเราได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาเดิมดีๆแบบนี้ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ